จังหวะนี้360 บาท Y 2ตัวมาอีก648 บาท Y 3ตัวมาอีก 3,384 บาทคุณผู้ชมโอ้โห โคตรสวยครับ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์2ที่มีอัตราชนะถึง 95% เลยทีเดียวคุณผู้ชมซึ่งถือว่าโอ้โห แจ่มจัดคลิปนี้นะครับจะรุ่งหรือจะล่วงกำไรมากน้อยขนาดไหนพร้อมแล้วลุย มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นตามสูตร 95% นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสูตร 95% เนี่ยจะทำให้คลิปนี้นะครับมีกำไรได้หรือเปล่านะครับและก็ถ้ามีเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันก่อนดีกว่านะครับจังหวะนี้ Y 1ตัวมา108 บาทคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่100กับอีก56 บาทนะครับ โอเคลุยกันคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โห เหมือนจะเงียบไปหน่อยนะพี่ โอ้โหยังไม่มาเลยคุณผู้ชมยาวๆเลยครับจังหวะนี้30 บาทคุณผู้ชมจังหวะนี้คูณ2โอ้โหปิดไปที่30 บาทนะครับโอ้โหเบามากๆคุณผู้ชม ไปลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้9 บาทคูณ2โอ้โห น่าเสียดายสุดๆไปเลยคุณผู้ชม ไปครับจังหวะนี้36 บาทโอ้โห คุณผู้ชมครับ มาเริ่มจะมาแล้วนะครับแต่ว่า เบาไปนิดนึงคุณผู้ชมเบามากๆเลยนะครับโอเคลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้โห น่าเสียดายมากๆหน้าเริ่มดีแล้วมาหน่อยโอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้ scatter มา1ตัวนะครับ โอเคลุยกันต่อคุณผู้ชมโอ้โห มาทำไมทีละตัวมาจะมาก็มาสัก3ตัวสิครับพี่จังหวะนี้72 บาทคูณ3มาอีก54 บาทคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่100กับอีก74 บาทนะครับโอ้โห มาหน่อยมาทีละ100 200นี่ไม่ไหวนะครับ โอเคคุณผู้ชมจังหวะนี้48 บาทนะครับโอ้โห จังหวะนี้ scatter มา1ตัวอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเงียบจัดๆเลยครับเงียบเหงามากๆเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โห30 บาท Y 1ตัวมาอีก108 บาท Y 2ตัวคุณผู้ชมมาอีก108 บาทอีกแล้วนะครับ Y 1ตัวคูณ5มาอีก180 บาทคุณผู้ชมโอ้โห ได้อยู่ปิดไปที่400กับอีก26 บาทนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคคุณผู้ชมไปลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้18 บาทคูณ2โอ้โห จะเบาไปไหนครับพี่ โอเคคุณผู้ชมไปลุยกันต่อครับผม จังหวะนี้ scatter มา1ตัวอีกแล้วนะครับ scatter มา1ตัว2ตัวไม่มีประโยชน์นะครับถ้าจะดีต้องมี3นะครับคุณผู้ชม มาหน่อย เข้า free spin ก็ได้นะครับตอนนี้ โอ้โหคุณผู้ชมเงียบยาวๆจริงๆนะครับโอ้โห 95% ของเราจะรอดหรือเปล่าวันนี้ โอ้โหคุณผู้ชม6บาทเท่านั้นจังหวะนี้โอ้โห อะไรของเขาจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมคุณผู้ชมมีโอกาส1ช่อง33 บาท Y 2ตัวมาอีก402 บาทนะครับคูณ3โอ้โห scatter ตกลงมาสวยๆคุณผู้ชมได้มาอีก360 บาทมาอีก15 บาทนะครับโอ้โหได้อยู่สวยงามมากๆคุณผู้ชม810 บาทนะครับพร้อมกับ10 free spin นะครับโอ้โหหรือว่า10การหมุนฟรีนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมหมุนไปแล้วจังหวะนี้36 บาท Y 1ตัวคูณ4มาอีก12 บาทนะครับคูณ6โอ้โหปิดไปที่48 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ไปเหลือโอกาสอีก8ครั้งนะครับเหลือ7ครั้งแล้ว30 บาท Y 1ตัวมาอีก168 บาทคูณ6มาอีก 1,000 กับอีก80 บาทสวยๆคูณ10โอ้โห คูณ10ไม่เข้าคุณผู้ชม โอ้โห อ่ะปิดไปที่ 1,200 กับอีก78 บาทนะครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตคุณผู้ชม โอเคโอเคโอกาสเรายังมีนะครับเหลือ6ครั้งคุณผู้ชม ไปจังหวะนี้72 บาท Y 3ตัวมาอีก288 บาท Y 1ตัวมาอีก360 บาท Y 1ตัวเช่นกันโอ้โหคูณ10ไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่700ครับอีก20 บาทคุณผู้ชม โอเคครับผมลุยกันต่อ เหลือโอกาสอีก3ครั้งแล้วเหลือ2ครั้งแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้360 บาท Y 2ตัวมาอีก648 บาท Y 3ตัวมาอีก 3,384 บาทคุณผู้ชมโอ้โห โคตรสวยครับโคตรสวยคุณผู้ชมโอ้โห scatter ตกลงมาด้วยโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมนึกว่าจะตกลงมาสัก2ตัวนะครับสำหรับ scatter นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดสักครู่นะครับตอนนี้ขึ้นเป็นเงินรางวัล mega แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับคลิปนี้ โอเคคุณผู้ชม ไปครับผมไปเรื่อยๆจังหวะนี้เป็น super mega ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแจ๋วอยู่ โอเคคุณผู้ชมปิดไปที่ 4,800 กับอีก72 บาทนะครับโอ้โหเฉียบ สวยๆเลยโอกาสอีก1ครั้งคุณผู้ชมก่อนจะเป็น last free spin นะครับหรือการหมุนครั้งสุดท้าย มา36 บาท Y 2ตัวมาอีก372 บาทคูณ6โอ้โห ปิดไปที่400กับอีก8บาทนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมสรุปยอดรวมของเราปิดไปที่ 7,300 กับอีก26 บาทคุณผู้ชมถือว่าสวยงามสุดๆไปเลยนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นตามสูตร 95% นะครับกำไรก็ได้มาพอสมควรเลยทีเดียวคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามช่อง Boy and the Gang เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมนะครับที่ผมก็อยากจะจัดนะครับให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับโอเคคุณผู้ชมวันนี้นะครับผม Boy and the Gang ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ